วิ่งกลางถนนตัวนึงไงเห็นปะ
ไหนว่า
เต็มเลย
กูก็วิ่งโลนไปเหอะยี่ไม่เจอว่ะ แม็กจะหมดแล้วอ่ะอยากได้แม็ก
พี่พี่เพื่อนเจอแล้วพี่โอ
อะไรกดเอามาเลยพี่อยากได้แม็กอะพี่อยากได้แม็ก
ไปเนี่ย คุณโชคคุณโชคที่ตามผมมาทีหลังนะ
อ๋อนี่ไงกูเจอซิกมึงแล้ว
เก็บไปใช้เก็บไปใช้เก็บไปใช้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งหน้ามาเก็ตเล็กตายหนึ่ง ซินยอริต้า
ดักอยู่เยอะ
ชาร์จดิชาร์จดิริมน้ำอ่ะ
เรียบร้อยเพื่อนกูชาร์จ
เหรอไม่เห็นมันอ่ะ
ซินโยดักเกิดอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันแก้วล่วงสัตว์มันแก้ว
ผมเมื่อกี้ช้าเราตายแล้วดู เดี๋ยวนี้ผมว่า
กูไม่รู้ กูจะไปชาร์จ
เก่งเจอเยอะเนี่ยไอสัตว์ดูนี่จะรอดไหม ไอสัตว์หรือเกิดริมน้ำมีแต่เราเห็นเปล่าเนี่ยยัดแม่งเลย
เอามันดิ
ริมน้ำมีแต่เรามันมี
ยัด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 
ไอ้มีคนติดโล่มีคนติดโล่
กูกูต้องหมา
คนติดโล่
สามนัดตายเลยสัตว์เอ้ย
โอ้โหโอ้ยเดียวตาย โอ้ยพี่โยไม่ตาย
เอายิง
เฮ้ย
เอาซินโยไม่ตาย
ตัวเดียวเนี่ยนะ